สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เดียนะคะก็จะมารีวิวในเรื่องของโรงเรียนเอกบูรพานะคะ ในมุมมองของผู้ปกครองเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ลูกเรียนที่นี่ 3 ปี แล้วก็จบอนุบาล 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะเข้าป.1 นะคะ ในส่วนของการที่จะเล่าถึงโรงเรียนเอกบูรพานะคะ ตัวเองก็ได้ ทำการบ้านมาแล้วว่าจะเล่าอะไรให้ฟังบ้างนะ ก็ทำ mind map มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพูดในเรื่องของ ความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนเอกบูรพาสคูลนะคะ หรือโรงเรียนอะไรนะเปล่า เอกบูรพาวิเทศศึกษา นะคะ ก็จะเล่าถึงความประทับใจแล้วก็จะเล่าถึงในเรื่องของ ข้อมูลเกี่ยวกับการสมัครเรียนนะ ถ้าว่าผู้ปกครองหาข้อมูลอยู่นะ ก็จะมาเล่าว่าจะต้องสมัครเรียนยังไงบ้าง แล้วก็ต้องเตรียมน้องนะคะ ในการคัดเลือกยังไงบ้างรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่ซึ่งอาจจะแบบพูดคร่าวๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของที่นี่มีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรนะคะ รวมถึงมีการบริหารจัดการเวลา ไม่ใช่บริหารจัดการ ในเรื่องของการดูแลนักเรียนอย่างไร หรือว่าในเรื่องของการประสานกับผู้ปกครองนะคะ ว่าเขามีการทำยังไงบ้างนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกเนี่ยต้องมาดูก่อนนะคะว่าความต้องการของผู้ปกครองคืออะไร โดยส่วนใหญ่แล้วใช่ไหมคะ เวลาเราจะมองหาในเรื่องของโรงเรียนสำหรับน้องวัยอนุบาลนะคะ มีหลายอย่างค่ะนะคะที่จะพิจารณาแต่ประเด็นสำคัญเลยที่ผู้ปกครองมักจะมองกันนะคะ เดียก็คิดว่าหนึ่งน่าจะเป็นในเรื่องของ การที่เขาดูแลเด็กดีไหมนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือน่าจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษค่ะ ที่มาที่ไปก็คือว่าตอนที่หาโรงเรียนให้ลูกอะค่ะนะคะ ก็ได้ตระเวนหาโรงเรียนแบบว่า ประมาณ 5-6 โรงเรียนเลยนะคะ เริ่มหาตั้งแต่แบบ2ขวบอะค่ะ แบบก่อน2ขวบเล็กน้อยอะค่ะ แล้วก็ไปหลายโรงเรียนมากใน ย่าน เรียกว่าอะไร ย่านรามอินทรานะคะ แล้วก็ มีนบุรีหรือว่า อะไรนะ ตรง เขาเรียกอะไรอะ นวมินทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหลายที่นะคะ ก็ รวมถึงโรงเรียนที่ น้องอังเปาจบมาก็คือโรงเรียนเอกบูรพาวิเทศศึกษานะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้จริงๆแล้วก็อยู่ห่างบ้านตัวเองพอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าในเรื่องของคุณภาพด้านภาษาทำให้ตัวเองตัดสินใจที่จะพาน้องเข้าที่นี่นะคะ ทีนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของว่าแล้วการสมัครเรียนนะคะ จะต้องสมัครเรียนอย่างไรบ้างนะคะ ก็จริงๆแล้วของน้องบอกไปแล้วว่าคือสมัครล่วงหน้า คือคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจอะค่ะ ก็สามารถลงชื่อนะคะ โทรไปที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ แล้วก็ลงชื่อแจ้งชื่อน้องนะคะ อายุวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะลงเป็นทะเบียนประวัติไว้ว่าน้องจะต้องมา คัด เขาเรียกอะไรประเมินความพร้อมก่อนที่จะเข้าเรียนเมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะคะก็สามารถลงไว้ได้ล่วงหน้าเลยพอถึงเวลาที่ ประมาณ1ปีก่อนที่จะต้องเริ่มเข้าชั้นอนุบาล1นะคะก็คือเรียกว่า K1 นะคะก็คือเขาก็จะเรียกน้องมาประเมินความพร้อมนะคะซึ่ง ในระหว่างนี้ค่ะเราก็จะต้องเตรียมลูกในด้านต่างๆมากมายเลยค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของ การที่เขาสามารถที่จะ เรียกว่าไงอ่ะสามารถที่จะ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้โดยที่ไม่กลัวแล้วก็ไม่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากเลยนะเวลาเทสอย่างเงี้ยค่ะนี่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปคิดต่อเองนะคะว่าจะให้น้องเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับคน รอบข้างที่ไม่ใช่ครอบครัวยังไงบ้างเพราะว่าเวลาเทสอะค่ะเขาก็จะต้องไปกับคุณครูเนาะถ้าเกิดว่าน้องร้องไห้ก็จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งสำหรับการทดสอบนะคะทีนี้เวลาทดสอบเขาจะดูอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็ เป็นประสบการณ์ของตัวเองนะซึ่งอาจจะพูดได้ไม่หมดนะคะเพราะว่าในระหว่างที่น้องทดสอบมันก็อาจจะมีมุมที่เราไม่เห็นนะคะก็จะมีในเรื่องของการ ประเมินกล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะก็จะมีให้แบบว่าน้อง เล่นใน playground อย่างเงี้ยค่ะก็ลองแบบ เรียกอะไรลองเดินบน playground นะคะขึ้นลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นคุณครูก็จะพาน้องขึ้นไป ทดสอบด้านบนนะคะก็มีแบบทดสอบกล้ามเนื้อมัดเล็กเนาะเช่นแบบหั่นผลไม้ร้อยลูกปัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของการทดสอบในเรื่องของเชาวน์ปัญญาสติปัญญานะคะก็อาจจะบอกให้น้องหยิบ สัตว์ตัวนั้นสัตว์ตัวนี้ค่ะเขาจะก็มีโมเดลหรือว่ามีสัตว์ตัวนั้นให้แล้วก็ สีอย่างเงี้ยค่ะเช่น ให้หยิบโลมาหยิบวาฬอย่างเงี้ยค่ะหยิบลูกบอลสีแดงสีเขียวนะคะ
ให้หยิบในกระป๋อง
อะไรนะคะ
ให้หยิบในกระป๋อง
หยิบอะไรในกระป๋องคะลูก
หยิบลูกบอลในกระป๋อง
โอ้โหอังเปาจำได้ด้วยเหรอคะ
ทำได้
แล้วเป็นยังไงคะเป็นสีเหรอ
ให้เป็นสีว่าให้อันนี้แบบให้มันเปลี่ยนเป็นแบบแท่งๆอะไรอย่างเงี้ย
มาตรงนี้ อ๋อเหรอโหนี่ยังจำได้เดี๋ยวมาเล่าให้น้องๆฟังหน่อยว่าต้องหยิบอะไรลูก
ใช่ตอนนี้กำลังทำวิดีโอไฟอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยค่อยวิดีโอหน้านะตอนนี้กำลังคุยอยู่และตอนนี้ไอรอนแมนก็ต้องไปก็เดี๋ยวมาอีกรอบนะ
โอเคโอเคสรุปว่า มีหยิบลูกบอลในกระป๋องใช่ไหมคะลูกอ๋อ โอเคดีนะเนี่ยยังจำได้ test ไปตั้งแบบ2 ขวบกว่านะคะแล้วก็รวมถึงแบบนอกจากสติปัญญาเชาวน์ปัญญาอะไรต่างๆเนี้ยค่ะก็จะมีในเรื่องของ
สรุปแล้วเนี่ย เราต้องไปเปลี่ยน
อะไรอะค่ะแบบการทดสอบอารมณ์ของเด็กอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าขัดใจเด็กโดยการที่แบบแย่งของเล่นหรือว่าเขากำลังเล่นอยู่แล้วคุณครูมาเบรกการเล่นไว้อะค่ะเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็จะ test ประมาณนี้นะคะหลัง test เสร็จแล้วเด็กก็จะได้ไอศครีมได้อะไรกินอันนี้ก็คือ มุมที่คุณแม่เห็นนะคะซึ่งจริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้นะคะแล้วก็ถ้าจะต้องเตรียมก็น่าจะเป็นเตรียมในเรื่องของเนี่ยแหละค่ะความสามารถกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ก็ฝึก
I love ice cream.
Yeah, I think so อันนี้ ก็จะต้องฝึกในเรื่องให้เขาได้เล่นเยอะๆ ปีนป่ายเยอะๆ เล่น playground เยอะๆเนาะแล้วก็ฝึกที่จะแบบมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น รวมถึงแบบฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ ในการร้อยลูกปัดในการแบบหั่นผลไม้ที่เป็นผลไม้ของเล่นของเด็กอะค่ะ แล้วก็ให้เรียนรู้เรื่องสีต่างๆ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องไซส์เรื่องอะไรเงี้ยค่ะ ก็
นึกว่าเป็นผลไม้จริงซะอีก
ใช่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลังจากจริงๆมีนอกเรื่อง test อะค่ะ ก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าโรงเรียนเขาก็จะจัดคิวมาว่าแบบช่วงเวลา test ช่วงเช้าอาจจะเป็น2รอบอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่าน้องเราอะค่ะ ลูกของเราได้ test ในช่วงเวลาที่อาจจะเป็นเวลานอนประจำของเขา ซึ่งตอนนั้นเขาอังเปาเขาเพิ่งน่าจะ2ขวบกว่าๆค่ะ ก็คือเขาจะต้องนอนตอนแบบประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามตอนนั้นพอดีของเขาก็เป็นรอบแบบรอบนี้พอดี โรงเรียนเขาก็จะไม่อนุญาตให้แบบว่าเขาเรียกอะไรอะไม่อนุญาตให้เราเปลี่ยนช่วงเวลานะคะ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะคะ อันนี้ในวันสอบก็จะต้องเตรียมน้องให้พร้อมในเรื่องของการง่วงเหงาหาวนอนอะไรอย่างเงี้ยต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วก็หลังจากที่สมัครเรียน <laughs> หลังจากที่สมัครเรียนแล้วก็ทดสอบในเรื่องของความพร้อมแล้วค่ะ ก็จะมีการประกาศชื่อออกมา โอ้โหอยากจะเล่าว่าตอนของอังเปาอะค่ะ ประกาศชื่อออกมา วันนั้นเป็นวันที่แบบคุณแม่ทำงานแล้วจะต้องเวเคชั่นก็คือแบบลาพักร้อนเพื่อมารออยู่หน้าประตูของโรงเรียนเลยนะคะ ก็คือว่าพอแบบประกาศชื่อทางหน้าเว็บ9โมงตรงอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่โอ้โหมารอกันตั้งแต่แบบ6โมงได้นะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่าปีต่อๆไปจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าในปีนั้นก็คือมารอกันเพราะโดยที่ก็แบบเราไม่รู้เลยว่าจะมีชื่อลูกเราหรือเปล่าก็มาแถวรอ พอชื่อประกาศนะคะ เราก็เตรียมเงินค่ะที่จะมาเป็นเงินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเงินเรียนอะไรนะเปาเขาเรียกว่าเงินอะไรเงินจองเหรอมันจองก็ไม่ใช่อ่ะก็คือเป็นเงินจ่ายแบบค่าธรรมเนียมอะค่ะส่วนหนึ่งก็ต้องเตรียมมาให้พร้อมสำหรับการที่แบบว่าจะชำระไว้เลยนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะคะงั้นในเรื่องของการสมัครเข้าเรียนค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ รายละเอียดอื่นๆ มันก็อาจจะมีอะไรอีกเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตัวเองก็ขอเล่าเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปคลิปหน้ากันเลย
It's not nice.
Yes. Why you wearing your eyeglasses? Hmm? Honey? Why you wearing your eyeglasses?
Because this is me เครื่องปรุง and it is and out the this and what is called
Eyeglasses.
Eyeglasses.
Yeah.
But I don't wear eyeglasses. The เครื่องปรุง is <laughs> in my eyes. I don't know.
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking at pictures of you, I remember moments in my heart.
Heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home, and I never.